ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปราปะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวตมรรคศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะทาลนะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในกาลปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบทสิบงดเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบเจริญบารมีสิบเจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบเจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดเพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลาย ก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ พร้อมที่จะเข้าถึงการเจริญกุศล ตั้งแต่รู้สึกตัวแล้วใช่ไหมคะ คือได้นอบน้อมแด่พระรัตนตรัยทันที แม้บนที่นอนที่ยืนที่เดินและที่นั่ง เพราะเหตุแห่งการสั่งสมบุญไว้อย่างเลิศนั่นเอง จึงได้มีศรัทธาที่ตั้งมั่นเพื่อเจริญกุศล ให้ยิ่งขึ้นไปค่ะ แม้เวลาที่เหลืออยู่ในโลกมนุษย์ในขณะนี้ลดลงไปทุกขณะไม่มีการเพิ่มขึ้นเลยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งธันวาคมเข้าไปอีกแล้วใช่ไหมคะกำลังจะหมดไปอีกปีหนึ่ง แต่นั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญ หากเรามีจิตตั้งมั่นดีว่าเราจะเจริญกุศลจนกว่าจะถึงที่สุดทุกข์คืออนุปาทาปรินิพพาน ซึ่งเป็นการสิ้นสุดการเดินทางไกล ที่น่าเบื่อหน่าย ที่นำมาซึ่งความทุกข์ยากลำบากทุกภพทุกชาติไป ไม่ว่าชาติใดๆ ไม่ว่าจะได้เกิดเป็นเทวดาหรือพรหมก็ตาม นั้นที่สุดของภพชาตินั้นๆ คือมรณะทั้งสิ้นค่ะ แล้วเราจะทำอย่างไรที่ไม่ต้องมามีความแก่ ความเจ็บ และความตายกันอีก ก็ต้องดับการเกิดให้ได้ใช่ไหมคะ ด้วยสิกขาสามที่พระบรมศาสดาทรงประกาศแต่งตั้งเปิดเผยไว้เพื่อเหล่าสัตว์ค่ะ วันนี้ก็มาศึกษาในพุทธภาษิตบทที่ สี่สิบสี่ ไม่รีบหาทรัพย์วัยหนุ่ม พวกคนโง่เขลาไม่ประพฤติพรหมจรรย์ ไม่ได้ทรัพย์ในวัยหนุ่ม วัยสาว ย่อมซบเซาเหมือนนกกระเรียนแก่ ซบเซาอยู่ในเปลือกตม ที่หมดปลาแล้ว ฉะนั้น เมื่ออยู่ในวัยหนุ่ม วัยสาว ควรทำมาหากิน สะสมทรัพย์สิน เพื่อเก็บไว้ใช้ในยามชรา สำหรับคนโง่เขลา เขาไม่ตั้งตนทำความดี และไม่รีบหาทรัพย์สมบัติไว้ เป็นที่พึ่งแก่ตน ชีวิตจึงลำบากเดือดร้อน เหมือนนกกระเรียนแก่ มีขนปีกอันเหี้ยนเกรียน ไม่สามารถโผบินขึ้นไปได้ ต้องนั่งจับเจ่าอยู่ริมสระน้ำที่ไร้ปลาแล้ว เช่นนี้ เรื่องบุตรเศรษฐีผู้มีทรัพย์มาก เล่มที่ห้าค่ะ การที่เรามีโอกาสศึกษาพระสัทธรรมเยี่ยงนี้ เราทั้งหลายนั้นเป็นผู้มีบุญมากจริงๆนะคะ และทุกๆท่านนั้นก็คงไม่ใช่นกกระเรียนแก่ แต่ประดุจนกกระเรียนที่กำลังสร้างขนปีกขนหางให้แข็งแรง ด้วยศรัทธา วิริยะ สติสมาธิและปัญญา เตรียมที่จะบินออกจากภพชาติค่ะ ไม่ใช่สิ่งที่จะมานั่งงอมืองอเท้ากันอยู่อีกต่อไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะเรารู้แนวทางอันประเสริฐที่พระศาสดาทรงบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผยเอาไว้ เพื่อผู้มีบุญอย่างเรานั่นเองค่ะ ฉะนั้นในการศึกษาร่วมกันนี้ จึงเป็นการศึกษาอันประเสริฐ เป็นไปในสิกขาสาม ในขณะที่เรากำลังศึกษาในธาตุกรรมฐานนั้น จะต้องอาศัยการปรุงแต่งจิตที่มีกำลังมาก และการปรับจิตให้สม่ำเสมอ ทั้งในศรัทธากับปัญญา วิริยะกับสมาธิ โดยอาศัยสติเป็นตัวกระตุ้นหมุนไปในอารมณ์กรรมฐานนั้นๆค่ะ ในเรื่องของศรัทธานั้น คือความเชื่อในกรรมและผลของกรรม ที่สำคัญคือ เชื่อในการตรัสรู้ธรรมะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะถ้าไม่เชื่อในการตรัสรู้ธรรมของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็จะเสื่อมจากกรรมฐานนั้นๆ ที่สำคัญอีกประการหนึ่ง คือความเชื่อในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเรื่องของอริยมรรคสี่และอริยผลสี่ มีพระนิพพานและพระสัทธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้าแสดงให้เราทราบแนวทางในการปฏิบัติในกรรมฐานนั้นๆ ที่สำคัญต้องมีศรัทธาเต็มเปี่ยมในพระสัทธรรมนั้นๆ เราจึงสามารถจะปฏิบัติในเรื่องของการดูลมหายใจก็ตาม หรือในเรื่องของธาตุกรรมฐานก็ตาม ที่มีนิมิตปรากฏ ซึ่งแน่ล่ะค่ะว่าหากเราไม่เชื่อแล้ว เราก็จะเข้าสู่ความเห็นผิด ซึ่งมักจะมีความคิดตามมาว่าการบรรลุฌานมิใช่ฐานะที่จะมีได้ในยุคปัจจุบัน หรือในเรื่องของธาตุกรรมฐาน ก็สามารถเข้าถึงอุปจาระฌานได้ด้วยหรือ สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ เมื่อศรัทธาถดถอย จึงทำให้ไม่สามารถที่จะเจริญเข้าสู่สมถภาวนาได้ จึงเป็นเหตุแห่งความหยุดยั้งอยู่ของกรรมฐานนั้นๆ ผู้ที่กำลังเจริญสมาธิด้วยอารมณ์กรรมฐาน ไม่ว่าจะเป็นอานาปานสติธาตุกรรมฐานก็ตาม ต้องมีศรัทธาที่เป็นไปโดยไม่มีความลังเลสงสัยใดๆว่าการบรรลุในสมาธิระดับต่างๆนั้น มีอยู่ในปัจจุบันนี้ ถ้าเราปฏิบัติตามพระธรรมของพระพุทธเจ้าอย่างเป็นระบบค่ะ แต่ถ้าศรัทธาที่มีกำลังมากเกินไป เช่น ขณะที่เรากำลังเจริญในธาตุกรรมฐาน หรืออานาปานสติ แต่ศรัทธานั้นมากเกินไป จะทำให้อินทรีย์ทั้งสี่ที่เหลือนั้น มีกำลังน้อย และจะทำให้ปัญญินทรีย์ทำกิจได้ไม่ชัดเจน ทำให้อินทรีย์อื่นๆ คือวิริยินทรีย์ สตินทรีย์ และสมาธินทรีย์อ่อนกำลังลงด้วยค่ะ กล่าวคือวิริยะจะไม่อาจทำหน้าที่ยกจิตและเจตสิก อันเป็นนามธรรมที่เกิดร่วมกับจิต ให้ใส่ใจที่ปฏิภาคนิมิต และวางจิตไว้ที่นั่น สติจะไม่อาจทำหน้าที่ระลึกรู้ปฏิภาคนิมิต สมาธิจะไม่อาจทำหน้าที่ปกป้องกันจิต เฉไฉไปสู่อารมณ์อื่นจากปฏิภาคนิมิต ปัญญาจะไม่อาจทำหน้าที่รู้ทั่วชัด แทงตลอดในปฏิภาคนิมิต และเนื่องจากปัญญาไม่อาจทำหน้าที่เห็นแจ้งชัดในปฏิภาคนิมิตนั้นๆได้ ทั้งไม่อาจเกื้อหนุนศรัทธา ดังนั้นศรัทธาที่มีกำลังมากเกิน ก็นำไปสู่การอ่อนกำลังลงของศรัทธาเอง และถ้าวิริยะมีกำลังมากเกินไป อินทรีย์ที่เหลือคือศรัทธา สติ สมาธิ และปัญญาจะไม่อาจทำหน้าที่ของตนได้ คือการเชื่อเลื่อมใสในอารมณ์ คือศรัทธา การระลึกรู้อารมณ์ คือสติ การตั้งจิตมั่นในอารมณ์ คือสมาธิ และการรู้ทั่วชัดแทงตลอดอารมณ์ คือปัญญา ดังนั้นหากวิริยะมีกำลังมากเกินไป จะทำให้จิตไม่อาจสงบตั้งมั่นที่ปฏิภาคนิมิตได้ และย่อมหมายรวมถึงองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้ คือโพชฌงค์เจ็ด ได้แก่ปัสสัทธิ ความสงบ สมาธิ จิตตั้งมั่นในอารมณ์เดียว และอุเบกขาจะไม่มีกำลังเพียงพอที่จะเจริญขึ้น เพราะฉะนั้นการที่เรามีกำลังของศรัทธาก็ตาม วิริยะก็ตาม หรืออินทรีย์ที่เหลือ เช่นสมาธิและปัญญามากเกินไปนั้น ก็จะเป็นไปในทำนองเหล่านี้ละค่ะ คือทำให้องค์ธรรมอื่นๆ ที่ประชุมรวมกันในมหากุศลจิตนั้น ไม่สามารถทำกิจของตนของตนได้อย่างสม่ำเสมอด้วยเหตุแห่งธรรมะที่มีกำลังกล้าปรากฏมากเกินไปเด่นเกินไป ไม่ว่าจะเป็นปัญญาวิริยะสมาธิเป็นต้น เว้นสติตัวเดียวค่ะที่มีกำลังมากเท่าไหร่ก็ไม่มีความเสียหายเกิดขึ้น เพราะสตินั้นเป็นเครื่องรักษาตัวอันยิ่ง ระลึกได้ หวนระลึกได้ ในกิจที่ทำอยู่ว่าขณะนี้กำลังทำกิจอะไรนะคะกำลังหมุนไปในอารมณ์ใดๆ เช่นขณะนี้จะต้องหมุนไปในธาตุกรรมฐาน อันเป็นธาตุดินน้ำไฟลม สตินั้นก็จะระลึกในอารมณ์นั้นๆ เพื่อให้วิริยะ สมาธิ ปัญญา ศรัทธา ได้เข้าถึงอารมณ์นั้นๆ อย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นความฉลาดในการรู้จักปรุงแต่งอินทรีย์ห้า ระหว่างศรัทธากับปัญญา สมาธิกับวิริยะ จึงเป็นสิ่งที่บัณฑิตสรรเสริญ หากเป็นผู้มีศรัทธามาก แต่มีปัญญาน้อย ย่อมเลื่อมใสในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์และไร้สาระค่ะ แต่หากเป็นผู้มีปัญญามาก มีศรัทธาน้อย ย่อมเป็นผู้ที่เกเรโอ้อวด ไม่เจริญกรรมฐาน ได้แต่ใช้เวลาในการตัดสินสิ่งนั้นสิ่งนี้ ประเมินสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งโน้น เป็นผู้ที่ใครๆแก้ไขไม่ได้ เสมือนกับโรคที่เกิดจากการรับยามากเกินขนาด ยากที่จะรักษา แต่หากศรัทธากับปัญญาสม่ำเสมอกัน บุคคลย่อมเลื่อมใสถูกเรื่องเสมอ จะเลื่อมใสในพระรัตนตรัย จะเชื่อในกรรมและผลของกรรม จะเชื่อว่าถ้าปฏิบัติกรรมฐานตามพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้า ไม่ว่าจะเป็นนิมิตเหล่าใด อันเป็นไปในปฏิภาคนิมิต จะปรากฏ และได้บรรลุอัปปนาสมาธิ เช่นในเรื่องของอานาปานสติ หรือในกสิณ โยคีปฏิบัติกรรมฐานด้วยความเลื่อมใสเช่นนี้แล้ว และสามารถรู้ทั่วชัดในปฏิภาคนิมิตด้วยปัญญา ศรัทธากับปัญญาย่อมสม่ำเสมอกันค่ะ ส่วนบุคคลผู้มีสมาธิมาก แต่วิริยะน้อย ความเกียจคร้านย่อมครอบงำ เพราะสมาธิเป็นฝักฝ่ายของความเกียจคร้าน ส่วนผู้มีวิริยะมาก แต่มีสมาธิน้อย อุทธัจจะความฟุ้งซ่านย่อมครอบงำ เพราะวิริยะเป็นฝักฝ่ายของอุทธัจจะ คือความฟุ้งซ่านจะเกิดขึ้นได้ง่ายค่ะ เพราะฉะนั้นจึงจำต้องทำวิริยะกับสมาธิให้สม่ำเสมอกัน จิตจึงจะไม่ตกไป ทั้งในฝ่ายความเกียจคร้านและฝ่ายแห่งความฟุ้งซ่าน จึงจะเข้าสู่สมาธิตามระดับนั้นๆของกรรมฐานนั้นๆค่ะ เช่นในธาตุกรรมฐานก็จะเข้าถึงอุปจาระได้ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ